กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็มีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ายายบัวเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ฝันเกี่ยวกับตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ ฝันดีครับฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่าที่ยายบัวฝันเกี่ยวกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เป็นตัวใดฝันดีแนวใดต้องไปฟังเบิ่งชัดๆกับยายบัวเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมต่อไปจะมาฟังความฝันของยายบัว ที่คุณยายบอกว่าให้ไปหา สี่สองแปดให้แน่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี่พอเที่ยงไปได้อยู่สอง สองแผ่นครับผมสองใบเนาะ ในสองใบชุดหนึ่งก็เลยมาแบ่งให้คุณยายแต่ว่าเอาให้ยายบัวเป็นคนเก็บยายบัวว่าฝันจังใดฝันดีบอกเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยากฟังเบิ่งว่าเพิ่นฝันแนวใดเพราะว่าเพิ่นเป็นคนถือก้อนหมู่ครับ
อืม
ก็คือสี่สองแปด
ครับ
มาครับมาฟังจากปากยายบัวพร้อมๆกันเลยครับผม
ครับ ฝันว่าจังไดแม่บัวครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปเก็บบักบก กับยายกอนยายจันยายลั่น
โอ้
กับแม่บัว
ครับ
บักบกนี่ได้เต็มกะตา
คนแถวบ้านว่าไงซะ
คนแถวบ้านนั่น
โอ้ครับครับครับ
แม่บัวได้บักบกสองกะตาเต็มสวดจุ่มกุ่มอยู่
โอ้
เออ
พูดเลย
แม่นได้แล้วก็เอามาไว้เรือน
ครับ
เอามาไว้เรือนก็จักไปไสเพิ่นว่าคือลงไปทางลุ่มจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ลงไปทางลุ่มเห็นผู้เฒ่าบักหลายมีแต่แม่หญิงผู้เฒ่านั่น
อืมเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นที่นี่เนาะ
เออ หลายคนบัดนี้ เนื้อขาเนื้อเต็มแข่สองแข่ เนื้อน่ะผู้เฒ่าก็กินยุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำเจ้าก็กินข้อยก็กินจั่ง
ผู้
โอ
ซั้นนะ
ผู้ใดเป็นคนขา
้ครับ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 
จักผู้ใดเป็นคนฆ่าแต่ว่าผู้เฒ่านั่นซุมนั้น
อ๋อ
อืม
พากันกินเนื้อบักหลายเต็มโต๊ะหนึ่ง
ครับ
บัดนี้บัดนี้เพิ่นเลยว่ามามาล่ะมากินเนื้อนำกันเพิ่นว่า
อืม ครับ
แม่บัวก็เลยย่างไป
ครับ
หลายไปเบิ่งโต๊ะนั่นก็มีแต่ เนื้อ
โอ้ครับ
เลือดแดงจึ่งคืงอยู่
โอ้ยเลือดแดงครับ
เออ
เลือดแดงเด้อสำคัญเด้อตัวนี้
แม่ใหญ่นี่ก็มามาโต๊ะที่สองก็เลือดแดงคือกันเฒ่าสองเฒ่าสามเฒ่านั่นกินว่าซั่น
โอ้
กินได้แล้วก็เลยเอิ้นแม่บัว มาอีหล่ามามามากิน อันเนื้อนำกันจุจุจุเพิ่นว่า
ซอยจุ
จูจู
ซอยจุ
<laughs> โอ้สุดยอด
เออ ว่าซั่นสิกินดอกบัดนี้ ก็เลยหูเมื่อ
อืม
หมามันเห่า
ครับ
เห่าญ้อนหมานี่ล่ะ
โอ้ครับ
บัดนี้ค่อนสิแกล้งอีกว่าฝันอีกเด้แม่
มา
ฝันว่าผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้หญิงคือกัน
อืมครับครับ
เพิ่นว่า เพิ่นก็มาเนาะ เอาเอาเพิ่นว่าเอามาเอาเงินนี่ไปซื้ออันนี้ให้แน่เพิ่นว่าซื้อหยังล่ะยายเออเออมาเอาโลดเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นให้เงินสามสิบแปดบาท
นั่น
ผู้เฒ่านั่น
อ่ะ สองแปดสามแปดเฮ้ยตัวเดียวกันโง่ใส่กันคักแท้
เออ
ให้เงินสามสิบแปดบาท
แม่น ให้สามสิบแปดบาทเงินนั่น
ครับครับครับ
เอาเอาไปซื้ออันนี้ให้แม่แน่ซื้อหยังล่ะแม่ว่าซั่นเอาเอามาเอาโลดเพิ่นว่า
ครับ
มาเอาโลดให้แล้วนี่เพิ่นว่า
อืม
สามสิบแปดบาท
สามสิบแปดบาท
อืม สามสิบแปดมันก็ตรงกับเลขปูเจกแล้วสั่น
ก็จังว่ามันเข้า
ทั้งสามแปดทั้งสองแปดนั่นล่ะ
เนาะเลขมันก็ขึ้นลงแค่แต้มเดียวเนาะ
ของแม่ใหญ่น่ะก็สองแปด
แมนป้า
ซื้อทั้งสองแปดทั้งสามแปดนั่นล่ะ
แมน
อันแม่บัวครับ
ซื้อขึ้นซื้อ
ว่า
เงินสามสิบแปดบาทนี่เป็น
ลง
เหรียญทั้งหมดหรือมีเหรียญหาหรือมีแบ่งยี่สิบหรือมีแบ่งหยัง
แต่ว่าเพิ่นเอาให้สามสิบแปดบาทเอาใส่มือให้
เป็นเหรียญหรือเป็นใบ
เป็นเหรียญ
โอ้เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญบาท
เป็นเหรียญเออ
เบิด
โอ้เงินเหรียญ
อืมแต่ว่านับแล้วเป็นสามสิบแปดบาท
แม่นเพิ่นว่าสามสิบแปดบาท
อ
เงินเหืรียญบาทเนาะ
ม
เอาไปซื้อของให้แน่ก็เลยถามว่าเพิ่นว่าเอาไปซื้อหยังล่ะยาย
ครับเนาะ
เอาโลดเอาให้แล้ว
โอ้เอาโลดห่วย
เออเอาโลดเอาให้
แปล
เอ
แล้ว
นะถ้าแปลเป็นสามตัวนะมี
อ
เออ
แต่เหรียญก็ต้องเป็นศูนย์สามแปดหรือศูนย์สองแปด
อ
โอ้
เพราะมีแต่
ืม
ครับผม
เหรียญ เหรียญมันเป็น
โอ้
บ่
วงกลม
บ่เอาเหรียญเอาหน้าไม่ยิ่งนี่ล่ะหน้าไม่ยิ่งก็คือซีนี่ล่ะ
เออถ้าแปลเป็นเหรียญ
โอ้
มือกำ
เออ
มือนี่หาเด้อนี่
เออเอามือกำบ่
แม่นกำเอา
แมนอยู่
โอ้มือกับหานิ้วเนาะครับเนาะ
เออ เออคือ
ห้าสามแปด
เออแมนเพ้ราะเอามือ
โอ ยครับ
สามแปด
เพราะว่ามือหับเอาแมนอยู่
แม่น
เขาเลขไม่พูด
ห้าสามแปดเด้อครับแม่บัวเพิ่นแปลมาให้แล้วเด้อ
เลขไม่พูดว่า
เอาเอาข้างเอาข้างขวานี่ล่ะได้ยินคำว่านาคว่าเอาข้างขวานี่คือเอาจับเอาเงินเอาทอง
ครับ
โอ
ครับ
้
คุณแม่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกเทื่อหนึ่งอืม
เพิ่นก็ได้ให้เลย
เดี๋ยวให้ถาม เดี๋ยวสิถามยายบัวแท่น เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่ามันพญานาค
ลาลอตเตอรี่ที่ซื้อไปที่ว่าเอาไปเสี่ยงนี่มันมีจักชุด
กระสุดของพ่อเที่ยงซื้อให้เด้
สองสี่แปด
แม่นสองสี่แปดนะ
เนี่ยอีกชุดหนึ่งก็เดี๋ยวเจ้าของซื้อนั่นเอง
โอ้สูตรหนึ่งบ่
ว่าให้ เอฟ ซี ฟังน้ำเนี้ยมันอาจจะเป็นชุดนั้นน้ำก็ได้
เป็นสูตรนั้นมันหกเก้าสี่
อ๋อ
หกเก้าสี่
แม่นหกเก้าสี่
เพราะชุดนั้น ได้มาจากของเจหมวยเนาะ
ของเกมวย
ที่เพิ่นว่าอันผู้คน เสือกผูกข้อคนตายเขาเจ้าใส่สามงวดถึงมาแล้ว
แม่น
ครับครับ
สองงวดยังเหลืองวดสุดท้ายคืองวดนี้
แม่น คืองวดนี้
ครับ
อืม
เพิ่นก็ว่างวดสุดท้ายคืองวดนี้
ครับ
เพราะว่าต้องบอกให้เบิดเพราะว่ามันจะมีอยู่สองชุด
สองสูตร
นะนะชุดหนึ่งก็คือหก
หกเก้าสี่
เก้าสี่ ชุดหนึ่งก็คือสี่สองแปด
แมนของคุณยาย
อืมแต่ว่าที่
สี่สองแปด
ยายบัวฝันนี่ก็ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ สามสิบแปดบาทเอามือขวารับเอาแม่นบ่
มือขวารับเอา
อืม
มีแต่เหรียญบาท
แต่เหรียญบาท
แล้วเก็บบักบกกันได้หลายบ่เก็บบักบกไปเก็บกับไผก็
บักบกนั่นได้หลายได้สองกระตาสวดจุ่มปุ่มเลยบักบกนั่น
โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะสองกระตานี่
แม่นแต่แต่แต่ว่าบักบกนี่ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภแล้วเนาะ
ครับครับได้แล้วมันเต็มแล้วนี่
มีน้ำซ้ำยังเอาเงินมาให้ได้กินเนื้อกินหยังอีกเอา
ครับ
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่กระตานี่ฮะถือว่าได้แปลเป็นเลขกระตากับสองเนาะสองกระตากับสองอยู่แล้วเนาะเลขสอง <laughs> คือจังไดเนาะ
มันก็เข้ากันคือเก่าละเลขก็เข้ากันคือเก่าแม่น
ก็เข้าก็กลับมาตัวเก่าเนาะ
กาโตที่ยายบัวไปเสี่ยงนั่นล่ะก็คือสี่สองแปด หรือว่าหกสี่เก้าก็มีสองชุด แต่ว่าชุดหนึ่งนั่นที่ว่าเงินให้สามสิบแปดบาทนั่นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตีเอาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตีเอาครับเพราะเอามือหับแต่เก่าคัน เคยมี เอฟ ซี อยู่ทั้งกรุงเทพเพิ่นแปลให้พอเที่ยงฟัง ว่าเขาเจ้าเอาปลามาให้ เอาปลามาให้เพิ่นก็เอามือรับเอางวดนั้นก็ออกห้าแปดดีๆปลากับแปดมือก็ห้า
ครับ
นี่ยายบัวก็เอามือขวารับเอา
ครับ
ก็อาจจะเป็นคือจังเพิ่นว่าก็ได้ยายบัวว่าก็ได้คือห้าสามแปดจังซี่นะ
ครับ อัน ห้าสามแปดเนาะแม่บัวเนาะ
แม่นห้าสาม
แม่น
ครับคันถ้าเพิ่นอยากเล่นสองตัวซื้อลอตเตอรี่เลขล่างสองตัวนี่ให้เพิ่นซื้อตัวใด
แปด ตัดเอา
ตัดโอ้ตัดตัด
สองแปดสามแปดนะเนาะ
สามแปด
เอาเลย ครับครับครับ
อืม
อืม อายุแม่บัวเท่าไหร่ครับบอกเพิ่นอีกแหน่จักหน่อย
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเลขงวดของหันมันออกห้าเจ็ดเนาะเลขล่างอาจจะลดลงมาแต้มหนึ่งก็ได้ได้ครับผมว่า บ่แน่นอนเด้
<laughs>
เนาะ
พอเที่ยงบอกขอแปลแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเองเนาะก็ยังยายบัวฝันนี่คือกันครับก็บอกให้ฟังซื่อว่าคือลอตเตอรี่มันมีสองชุด อาจจะฝันเกี่ยวกับที่ว่าเอาได้ลอตเตอรี่แล้วไปเอาไปนอนเสี่ยงจังซี่อาจจะฝันดีจังซี่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าตัวเลขของคุณยายจะเข้าหรือว่าของยายบัวจะเข้าจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
การท่านผู้ชมแปลเอาเองส่วนที่ยายบัวฝันนี่ว่าได้เงินสามสิบแปดบาทเอามือขวาหับเอานี่ ก็แปลเอาเองครับผม
ครับ
แต่ว่าส่วนยายบัวแปลให้แล้วคือหาสามแปดนั่นบ่
ห้าสามแปด
อืม
ห้าสามแปด
แม่น
ฝันจังไดอีกแม่บัว
<laughs> ฝันเมื่อคืนนี่เลยบ่
ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ
ฝันเอาลอตเตอรี่ไปให้ยังมันน่ะล่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
เอาไปให้แม่น พอที่ซื้อลอตเตอรี่ให้ก็เลยเอาไปฝัน
อืมครับครับครับ
บ่ได้คิดหยังเด้ บ่ได้คิดนั่นคิดนี่เด้เอาไป
ครับ
ไว้แล้วก็ นอนอาบน้ำก็นอนเลย
แต่ว่า แต่ว่าก็ถือว่าฝันดีเนาะบ่ายอำเนาะ
ฝันดีครับอันฝันเห็นเลือดเห็นหยังนี่
ฝันดีเพราะว่า เนาะคุณยายเนาะบ่ว่าสิบ่ว่าสิได้เก็บบักบกสองกระตา
ได้แล้วมันได้
ครับบ่จักว่าคนเอาเงินมาให้
อ่า
บ่จักว่าได้ไป
จักได้บ่
เออบ่จักได้เนื้อได้หยังอีก
จักได้กิน มันถูกแล้ว
ได้
คิดว่าน่าจะ
ได้เนื้อแล้วก็ได้กินซอยจุนี่แล้วสำคัญ
แม่น
สำคัญ
ครับผมเห็นแดงจึงคืงอีกนะครับคุณแม่
นั่นแหละ
นี่ล่ะผมว่า
ได้ มิตรได้น่ะนะ
อืมคือ
มิตรได้กับได้
ครับ
ครับก็ฟังเอาเองนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็บอกตามที่ พอเที่ยงได้คิดว่านี่ล่ะก็คือลอตเตอรี่จะมีอยู่สองชุดแถวไปยายบัวเพิ่นซื้อเองนั่นชุดหนึ่งก็คือหกเก้าสี่ ส่วนเมื่อคืนเมื่อวานนี่พอเที่ยงเดินทางกลับก็เลยฝากไปหาให้คุณยาย
ครับ
คือสองสี่เออสี่สองแปด เนาะครับเนาะก็เพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเออยายบัวเอาเลขหยังเสี่ยงจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็ก็ว่ามีสองชุดนี้แหละครับส่วนฝันว่าได้เงินได้ค่ำได้อยากได้กินก็ อาจจะเป็นตัวเลขที่มันจะเข้าหรือว่าจะเป็นตัวนั้นก็ให้ท่านผู้ชมแปลเอาเอง
ครับ
ให้ทุกท่านเบิ่งอย่างมีสติเด้อครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
พอเที่ยงกะให้แค่เป็นแนวทางเห็นยายบัวฝันดี
แม่น
ฝันเกี่ยวกันกับเลขคุณยายก็อยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่ท่านที่ชื่นชอบบ่ชื่นชอบก็ให้ผ่านก็ได้ครับผมบ่เป็นหยังเนาะถ้ามักกะจัดขัดกะผ่าน ครับสุดท้ายนี่ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel เนาะครับเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสมบูรณ์ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าแล้วก็ขอบคุณยายบัวนะครับขอบคุณยายบัวครับผม ที่ให้ตัวเลขดีๆความฝันเด็ดๆมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าหวัดดี
ฝากพี่ฝาก
ขอบคุณครับยาย
จ้าหวัดดี
น้องเนาะ
บัวขอบคุณครับผม
จ้า
ก็ยังพอเที่ยงเว้าเด้อครับท่านผู้ชม เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านบ่มีผู้ใดที่สามารถไปเอาของท่านออกมาได้ถ้าท่านบ่
สรุปตัวเลข
บ่ตัดสินใจที่จะลงทุนเอง จังซี่ล่ะครับการ
เป็นหนึ่ง
จะลงทุนอย่างจักอย่างมันก็ต้องมีความเสี่ยงเบิดล่ะครับผมเนาะมีความเสี่ยงเบิด แต่ว่าพอเที่ยงให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาล
ฝันดี
ประจำงวดที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชอบกระจัดคัดกระพานมันหมานกันสมุทุกคนสวัสดีครับ
คุณแม่บัวศรีให้ เอฟ ซี เบิ่ง หาเบิ่งตัวเลขคุณแม่บัว
อู้นครับมื้อนี้มาอยู่ต่อหน้าปู่ศรีสุโธได้ครับพุ่น ไปเบิ่งครับอยู่พุ่น
เอาสมมติมาเขียน
ยิ้มปุยๆอยู่พุ่น